สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel จะเสนอค่ะ มื้อนี้เปิดตัวเซียนใหม่ค่ะ คุณผู้ชม เปิดตัวอ้ายหนองบัวลำภูค่ะ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจอบเบิ่งอยู่ว่าตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เป็นทรงแหวกๆ กว่าหมู่ เพิ่นก็เลยให้มาค่ะ คุณผู้ชม ว่าของเพิ่นมีหลักใดแน่เนาะค่ะ อดใจไม่ได้ค่ะ อยากแบ่งปันค่ะ เห็นคนอื่นให้ก็อยากให้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณอ้ายหนองบัวลำภูที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ของวันที่ 16 เมษายนค่ะ วันที่ 16 นี้ จินตนาเขียนวันที่ผิดค่ะคุณผู้ชม วันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ เป็นวันสงกรานต์มื้อสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางของเพิ่น ของอ้ายหนองบัวลำภูเพิ่นให้มา เพิ่นว่าอยากฝากให้พี่น้องทุกๆ ท่านนะคะ ไปลองพิจารณาลองเบิ่งค่ะ เอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นไปลองเบิ่ง เป็นงวดแรกเนาะค่ะ เปิดตัวมาเป็นงวดแรก ว่าตัวเลขเพิ่นเคยเฮ็ดเข้ามา แล้วก็เฮ็ดตัวเลข คำนวณตัวเลขมา ตัวเลขเพิ่นมันโอเคค่ะคุณผู้ชม มันเข้าทุกงวดทุกงวดอยู่ ก็มีหลุดบ้างค่ะ แต่ว่าตัววินมันไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยจับคู่ให้มา ให้ครบเบิดเลยค่ะ งวดนี้มาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตัวเด่นมาเนาะค่ะ เพิ่นให้แต่ตัววินกันค่ะคุณผู้ชมมา แล้วเพิ่นก็จับคู่มาให้พร้อมค่ะ จินตนาก็ได้โอกาสพอดีค่ะ ที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ใหม่ๆ เซียนใหม่ๆ บ้างเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอามาลองดูหลากหลายแนวทางค่ะ สำหรับคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเพิ่น เพิ่นก็ว่าพอได้กินได้ใช้นำอยู่ค่ะ แล้วก็มาฝากคุณผู้ชมนำ จะเป็นจั่งใดก็จั่งค่อยเบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชม หรือว่างวดแรกจะซอมเบิ่งซื่อๆ ก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง หรือว่าอยากมัก เห็นแล้วมัก แล้วก็อยากไปซื้อสลากกินแบ่งก็ลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชม สักใบสองใบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาล แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มาจากการคำนวณค่ะ การคำนวณตัวเลขมาจากเซียน มาจากอาจารย์ต่างๆ ไม่ใช่มาจากที่อื่นที่อุปโลกน์ขึ้นมา หรือว่าไปเอาจากตรงนั้นตรงนี้มาเนาะค่ะคุณผู้ชม มาจากการคำนวณล้วนๆ ค่ะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางก็คือแนวทาง สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งจินตนา Channel เป็นประจำ จะได้ยินเสียงจินตนาบอกเป็นประจำค่ะคุณผู้ชมว่าตัวเลขแนวทาง มันเป็นแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ถ้ามันเข้าก็ขอขอบคุณอาจารย์ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมก็ดีใจนำคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าตัวเลขหลุดก็จำเป็นค่ะคุณผู้ชมค่ะ จำเป็นที่ มันหลุดเนาะ เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกมาตรงกับตัวเลขเราที่ให้มาเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาก็เลยได้เอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนค่ะ ดูให้มีความสุขค่ะคุณผู้ชม ดูให้เพลิดเพลิน อย่าคิดอะไรมากค่ะ ดูตัวเลข ดูให้เป็นมงคล บางตัวมันเป็นเลขมงคล คือจินตนาบอกนะคะ บางตัวก็เป็นเลขที่เป็นนำโชคให้เฮา ถ้าตัวเลขที่ถูกกับเฮา ถูกโฉลกกับเฮาค่ะคุณผู้ชม เฮาถูกกับเลขงวดใดก็จะไปงวดนั้น ก็จะตรงกันเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็จะถูกหวยซี้นะ จินตนาคิดเอาว่าคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ เพราะคนเฮามันจะมีตัวเลขประจำตัวอยู่เด้ ตัวเลขที่นำโชคให้เฮาคือเลขหยังจั่งซี้นะคะ เพราะว่าการที่ไปดูดวงค่ะคุณผู้ชม <laughs> ชอบดูดวงค่ะ จินตนาก็เลยรู้ว่าตัวเลขแนวทาง ตัวเลขไอ้มงคล ตัวเลขสำหรับตัวเรานะคะ เลขประจำตัวจั่งซี้นะคะ ประจำตัววันเดือนปีเกิดเฮา เลขประจำตัวเฮาอีหยังจั่งซี้นะคะ เพิ่นดึง เพิ่นบวกลบคูณหารออกมาในสูตรดูดวงเพิ่นเนาะค่ะ จินตนาไปดูดวงดู๋ค่ะคุณผู้ชม ไปบ่อยมากค่ะ แล้วไปแต่ละที่นะคะไม่เหมือนกันค่ะ ก็เลยพอรู้มาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยเอามาฝากพอเป็นวิทยาทานเนาะค่ะคุณผู้ชม เว้าสู่กันฟังซื่อๆ เด้อค่ะ ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาลืมเขียนวันที่ใส่ข้างบนค่ะ ก็เลยมาเขียนใส่ข้างล่าง เป็นรัฐบาลไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 ค่ะ จินตนาก็เขียนผิดนะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายนค่ะ 2567 ค่ะคุณผู้ชม เนาะ เขียนหนังสือก็บ่อยู่เส้นบัดทีนี้ ลืมค่ะ รัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม จินตนาลืมค่ะ นั่นละ กินข้าวบ่ตรงเวลามันจะเป็นซี้ละ รัฐบาลไทยของวันที่ 16 เมษายนค่ะ ของอ้ายหนองบัวลำภูค่ะ เพิ่นมาใหม่ค่ะคุณผู้ชม หนองบัวลำภูเพิ่นให้มาใหม่ค่ะ ให้แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 เมษายนค่ะ เพิ่นบ่ได้ให้ตัวเด่นมาเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นไม่มีค่ะ มีตัววิน ใช้วินกันค่ะคุณผู้ชม วินกันจะได้ตัวไหนบ้างค่ะ คือจั่งตัวที่เพิ่นจับวินมาค่ะคุณผู้ชม แต่ 5 เนี่ยสงสัยเป็นตัวเด่นค่ะ 5 กับ 3 เนี่ย เพิ่นบ่ได้ให้ตัวเด่นเนาะค่ะ 5 กับ 3 สงสัย 5 กับ 3 เป็นตัวเด่น เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ ถ้าตัวเด่นตัวรูด 5 มา 5 รูดวินกับ 1 ค่ะ 59 54 52 56 ค่ะ มันเพิ่นคือเขียน 65 มา 56 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อาจจะมีตัวรูด 3 ค่ะ เด่น 3 รูด 3 ก็อาจจะเป็น 31 39 34 36 แล้วก็ 32 ค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 10 คู่ค่ะ บนล่างนะคะคุณผู้ชม บนล่างค่ะ แต่หนักล่างกันบนค่ะคุณผู้ชม หนักที่ล่างกันบนค่ะ เพราะว่าแนวทางของเพิ่น เพิ่นว่ามันเป็นมาแบบนั้นเนาะค่ะ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางมาใหม่เปิดตัวค่ะ เปิดตัวเซียนอ้ายหนองบัวลำภูค่ะ ให้มา กะลองเบิ่งนะคะคุณผู้ชม หรือจะดูไว้ก่อนก็ได้ค่ะ หรือถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางค่ะ บ่มีไผรู้เนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใดเนาะ ก็คือเพิ่นอยากให้มาค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ งวดแรกจะปังไหม แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอ้ายหนองบัวลำภูค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเปิดตัวใหม่ จินตนากะขอให้คุณผู้ชมจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้เว้าก็บ่ถูกเนาะค่ะ เพราะว่าคอมันแห้ง ไม่ใช่คอแห้งค่ะ ปากแห้งค่ะคุณผู้ชม ในปากแห้ง เพราะว่าดื่มน้ำชาค่ะ ชงชาแก่เกินไปมั้งมื้อนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม เลยเป็นสาเหตุทำให้พูดไม่คล่อง เพราะว่าเหมือนลิ้นมันแห้งสินะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ รัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง แล้วก็แนวทางทั้งหมด แล้วก็ให้คุณผู้ชมวิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ วิเคราะห์ตัวเลข วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของตัวเลขค่ะคุณผู้ชม ที่ตัวเลขมันจะมาไหมค่ะ แล้วก็ไปจับใส่ของท่านอื่น หรือว่าตัวเลขที่อยู่ในใจ หรือตัวเลขคิดว่าคุณผู้ชมมีมาเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักหน่วยเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็ไปวิเคราะห์ใส่กันเอาเองค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มา เพิ่นจับคู่ให้มา ตัววินตัวอิหยังของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นได้มาคำนวณมาได้แบบนี้เนาะค่ะ คันเลขเพิ่นบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้เนาะ เพิ่นก็อยากเอาให้มาเบิ่งนะคะ เว้าง่ายๆ เพิ่นมีน้ำใจเนาะ ก็เฮามีหน้าที่เบิ่งก็เบิ่งค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอิ้นว่าหน้าที่เบิ่งโลดเนาะ เพราะว่าเฮาเปิดมาเฮาเห็นแล้วก็มันสิแม่นบ่ซี้นะคะ บางทีที่เฮาบ่มักอะมันอาจจะออกก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวเลขก็งามอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม 39 ก็ไปชนของเซียนอื่น แล้วก็มี 36 ค่ะคุณผู้ชม 65 นี่ไม่ค่อยเยอะค่ะ งวดนี้จินตนาสรุปไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม แต่เมื่อเช้าไม่รู้ไปไหน ใบนั่นนะ เอาวางไว้โต๊ะ บ่ทันมีผู้ใดมาบ้านเฮานะ แต่ว่า หลงวางไว้ไสบุค่ะ หาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสรุปไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตี 1 กว่าๆ ค่ะคุณผู้ชม นั่งเฮ็ดตัวเลขเนาะ แล้วก็ 52 ก็ตรงกับท่านอื่น 59 ก็ตรง 51 ก็ตรงค่ะ คือ 5 เป็นหลัก 10 ค่ะคุณผู้ชม ลองเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม 5 หลัก 10 นะคะ จะมาไหมค่ะ จินตนาก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆ ปังๆ เนาะค่ะ ไปกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของทุกๆ อาจารย์ทุกท่านทุกเซียนค่ะ คุณผู้ชมอยู่ในช่องจินตนา Channel ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูให้ม่วน ดูให้เพลิดเพลิน ขอความเพลิดเพลินนั้นจงนำความสุขทางกายทางใจมาให้คุณผู้ชมด้วยการได้รับสิ่งตอบแทนก็คือได้กำไรขึ้นมาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางอยู่ในช่องของจินตนา Channel แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้จินตนา คอมเมนต์เข้ามาคุยนำค่ะคุณผู้ชม จินตนาตอบทุกคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชม มีหยังกะคอมเมนต์เข้ามานำก็ได้ค่ะ จินตนาขอบคุณมากค่ะ ขอให้มันๆ เด้อค่ะคุณผู้ชมวันที่ 16 นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ